YOLO IDK BRB ตัวย่อภาษาอังกฤษหรือ abbreviation พวกนี้ทุกคนคงรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่าแปลว่าอะไร แต่พนันได้เลยว่ามีตัวย่อตัวหนึ่งที่น้อยคนจะรู้ค่ะ ทั้งที่มันชี้ชะตาชีวิตว่าพรุ่งนี้เราจะใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิงหรือยาจกได้เลย และตัวย่อนั้นก็คือ DSR Debt Service Ratio หรือสัดส่วนหนี้สินต่อรายได้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ อย่าเพิ่งหาว เดี๋ยวอธิบายสิ่งที่โคตรสำคัญนี้ในฉบับที่โคตรง่ายให้ฟังค่ะ เวลาเงินเดือนออกสดๆร้อนๆ เคยคิดไหมคะว่าเดี๋ยวเดือนนี้ฉันจะเก็บอย่างดีเลย ปลายปีจะได้เที่ยว แต่พอสิ้นเดือนทีไรเข้าแอปธนาคารทีลมแทบจับ คำถามเดิมวกเข้ามาทำไมมันเหลือแค่นี้อะเพื่อป้องกันหลุมนรกนี้เราเลยต้องรู้จัก DSR ค่ะ ลองจินตนาการนะคะว่าเงินเดือนคุณเนี่ยเป็นพายชิ้นใหญ่ ในแต่ละเดือนเราต้องเอาพายเนี่ยไปแบ่งออกมาจ่ายค่าสารพัดหนี้ เช่นค่าผ่อนรถบวกค่าผ่อนบ้านบวกค่าผ่อนบัตรเครดิต DSR ก็คือสัดส่วนของพายที่คุณต้องแบ่งไปจ่ายค่าหนี้เนี่ยแหละค่ะ เพราะถ้าไม่จ่ายคุณก็โดนยึดของค่ะ ยิ่ง DSR สูงก็แสดงว่าคุณต้องเอาพายชิ้นใหญ่ขึ้นไปจ่ายหนี้ พายที่เหลือก็จะชิ้นเล็กลงตามค่ะ แล้วทีนี้ทำยังไงอะคุณก็ต้องไปยืมพายของคนอื่นมาเติมถาดพายของตัวเอง หรือก็คือเป็นหนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้เราจะทำยังไงไม่ให้ต้องไปยืมพายของชาวบ้าน เราก็ต้องคำนวณ DSR ให้เป็นนิสัยค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าง่ายโคตรๆถ้าเกิดว่าคนโง่เลขแบบหมูยังคำนวณได้ ทุกคนก็ต้องคำนวณได้ค่ะ สมมติว่าคุณมีรายได้ 30,000 บาท แล้วก็มีภาระหนี้สิน 12,000 บาท คำนวณ DSR ง่ายๆนะคะ เราเอาภาระหนี้สินของเราก็คือ 12,000 บาทเนี่ยไปหารกับ 30,000 บาทก็คือรายได้ของเรา เสร็จแล้วผลลัพธ์เนี่ยก็คือ 0.4 เราเอา 0.4 เนี่ยไปคูณกับ 100 ก็จะเท่ากับ 40%ถ้า DSR เกิน 60%เมื่อไหร่จำไว้เลยค่ะว่าไซเรนดัง เพราะมันคือสัญญาณว่าคุณกำลังแบกหนี้เกินตัว แต่ถ้า DSR ต่ำกว่า 40%เมื่อไหร่ แปลว่าคุณยังมีพายเหลือใช้ค่ะ สามารถไปเที่ยวได้ออมได้ชิลๆ สบายๆ ค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าก็ฉันมีเงินเดือนแค่นี้จะแบ่งยังไงไม่ให้เกิน 60%แต่ยังได้ใช้ชีวิตอ่ะ งั้นขอนำเสนอคาถาป้องกันหนี้สิน A B C ที่จำง่ายและก็ใช้ได้จริงค่ะ A account ทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เป็นนิสัย เราจะได้รู้ตัวว่าอะไรไม่จำเป็นอะไรตัดไปได้ B budgeting กำหนดงบแต่ละเดือนแล้วก็ต้องพยายามใช้ให้ไม่เกินงบด้วยนะ C cut ตัด want หรือว่าสิ่งสนองกิเลสให้เหลือแค่ need สิ่งที่จำเป็นจริงๆ Don't buy the same shade of lipstick. Use that money to invest on something that truly benefit your future. การคำนวณ DSR เป็นเรื่องที่ simple มาก ๆ ค่ะ แล้วก็ทำได้ทุกเดือนเลย ปกป้องตัวเองจากการแบกหนี้หลังแอ่นได้ง่าย ๆ แค่หมั่นคำนวณ DSR ให้เป็นนิสัยค่ะ See you later. Toodles.